นี่คือเซไก
อีเซไค
ประตูสู่เซไก
ไม่มีดาบด้วย นี่คืออะไรแผนที่อ่ะดูดิ เสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ยวิ่งเร็วขึ้น
เฮ้ยกลัวไม่ผีหรอกเนี่ย
วิ่งหนีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งหนี
กูว่าเอาแน่ๆ
เนี่ยมี
วิ่งหนีจริงด้วยเฮีย
คือยังไงต้องหนียังไงมีอะไรมีอะไรมีของดีเดียว คมไฟคมไฟ
คุณพระเจ้าโอ้เชี่ยเชี่ยแล้ววะเนี่ย ก้าวร้าว
ต้องซื้อว่ะไอ้
เฮ้ย
มึงไปเนี่ย
หัวกะโหลกแต่ละหมายความว่าไงวะเหี้ยก้าวลงก้าวร้าวด้วยเหรอ
วิ่งเร็วผมผีเสียงผีไหม
ประหม่า ลื่น
ประมาณ
อยู่ข้างแป้ง
กูเริ่มยินเสียงแปลกๆแล้ว
อยู่ข้างแป้งอยู่ข้างแป้งอยู่ข้างแป้งฮัลโหลผีอยู่ข้างซ้ายไอ้เหี้ย
หมิ่นประมาท
เออหือ
ก้าวร้าว
ซ้ายไหน
มึงต้องหาเนี่ย มึงหาน็อตแต่ละจุดอะ
ไม่ไปหากะโหลกเหรอ
เออหาแต่ละจุดอะมึงเข้าใจว่ารู้ได้เห็นไหม
เออเห็นอยู่
หา
ไอ้สีขาวน่าจะง่ายสุดละมั้งอ่ะ
เชี่ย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 
เดินออกมาเลี้ยว
เชี่ย
มาเราแบ่งกันหาไหมเรามี4คนเราแบ่งกันหาไหมคนละอัน
ขวาแล้วก็ตกสี
เอ้ยอย่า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 ทำอย่างนั้นเลย
ไม่กลัวเราแบ่งกันหาดีกว่ามันน่าจะเร็วกว่านะ
นี่ไงกูช็อกตายใช่ไหมเหี้ยรถโรงพยาบาลเรียกรับกูเลย
เอ้าไอ้มินไปไหนล่ะเราไม่แบ่งกันหามึงหาสีอะไร
หาสีขาว
ไปได้ไปก่อนนะ พร้อมหรือยัง
เออ
ก็ไม่
กูจะหาสีเทาเหี้ยไอประมา
โอเคโอเคมามามา
ไหนสีเทาประมาอยู่ไหนวะ
ผีอยู่หน้าศีลผีอยู่หน้าระวัง
ถ้ามันมีแค่สามสีไม่ใช่เหรอ
มันมี4สี
อ๋อกูเจอแล้วสีเทาไข่สีแดงไปไปไปวิ่ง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 
กูจะเอา กูหาสีแดงมาสีแดงตรงไหนวะ
หาสีขาวอ่ะ
สีแดงไม่เอา
มีแต่ไม่หนัก
สีเทามาทางสีแดงเหี้ยสีเทามาข้างข้างสีแดงเลย
ขวา ขึ้นซ้ายโอเค ขวาขึ้นซ้าย ข้างสีแดงก็เฮียแล้วแม่งอยู่คนละทางกัน
ก็ไปทางเดียวกับสีแดงอ่ะไอเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงใกล้ อะไรอ่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวยังวะสัตว์ไม่กล้าไปว่ะ
กูมานี่ดิกูอยู่นี่แล้วกูจะนำทางมึงเอง
ทางขวา โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงกูดูนี่ใหม่แป๊บนึง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เหี้ย
เอออะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้ปีดา
ไอ้สัตว์ไอ้นัทเอ้ย ไป
เสียงมันใกล้มากเลยเนี่ย
ไปกูวิ่งแล้วเหี้ยกูวิ่งแล้ว มาทางนี้มาทางนี้กูตรงไปเรื่อยๆ ทำไมเราวิ่งไม่เหนื่อยกันเลยวะ
เหนื่อย
เหนื่อยดิ
ละเหนื่อยมี
ถ้ากูกดหยุดวิ่งไม่ได้ด้วย
แล้วมันตัวสีดำๆอ่ะสีน้ำตาขาว <laughs> เออมาก
จู่ๆกูก็คาบทางกับไอ้ปิยดา
มันเร็วอ่ะ มันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะ
ไม่รู้ว่ะเมื่อกี้กูวิ่งมาตอนแรกเมื่อกี้กูเดินมาหลังมาตอน
ไอ้พวกกูตกใจมึงไอ้เหี้ยกูหายกูหาไอ้สีแดงเฮ้ยนี่สีอะไรวะ กูเห็นอะไรแป๊บๆแถวเนี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็น
กูไม่กล้าหาแล้วว่ะ กลัวแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เสียงมันอยู่ใกล้มาก
อะไรไม่รู้ส่องแสงอยู่แถวเนี้ยไอ้เหี้ยดูดิ กูตามกูมา
กูได้ประมาณ ได้ประมาท
ไอ้มึงเจอประมาทของกูได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยเอามาไล่นัดมาไล่นัดไปละไปละไอ้เหี้ยไปละเจอกันเจอกันเจอกัน ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์อย่าไล่กว่า
กูเกิดบ่อยแล้วบุ๊ก ดูแผนที่ไปด้วย
กูได้สีแดงกูได้สีแดงกูได้สีแดง
ตรงไปเอ้า ของกูดูง่ายเลยไม่ไหวเหี้ย ของกูแค่ตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็
กูได้สีแดงฮัลโหล
ขึ้น ขวาขึ้นโอเคโอเคโอเค
พี่นัทได้สีแดงไปแล้ววิ่งต่อเหี้ยไม่กลัวผีแล้วอย่างน้อยกูก็ได้เหี้ยดักเกิด
โอ้โห มาปุ๊บก็เจอเลย
ไอ้เหี้ยมีดักเกิด แม่กูไม่กลัวเหี้ยเราเกิดได้กี่รอบวะ
ได้เรื่อย
เรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนดักเกิด
ๆมันหนีผีตันก่อน
ฮะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงผี
หนีผีตันก่อน
กูได้ยินเสียงผีแต่กูวิ่ง
ไม่ทันไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียง
มัน
stamina หมด
ผีแต่กูวิ่ง
มา
stamina หมดหนีไม่ทัน
กูได้ยินเสียงผีแต่กูวิ่งอยู่
กูไม่รอดไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้เหี้ยยังไงมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยด่ากูเนี่ย
ไหนสีเทาว่ากูจำได้สีเทาอยู่ตรงนี้
ไปสีแดง
หาแล้ว
สีแดงบ่ต้องมานะ
แหวกตายเอ้าเหี้ยผีแม่งไล่ตูดกูกูก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่เห็นผีกูเจอสีเทาละกูไปเก็บแป๊บ
ไว้ไว้ไว้
กูบอกสีเทากูหาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเจอผีสัตว์ชิบหายละ
เวลาไอ้ผีไม่ได้กูหรอกเหี้ยมันก็แค่ตุยตูด
กูสาได้สีดำมาเมื่อกี้กูได้สีดำแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันไล่ตูดกู
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
เกมมึงเอาเรื่องกูบอกเลย
เหี้ยมันดักกูพอดีเลยตอนกูออกมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่ง
เชี่ย
เดี๋ยวพีอยู่ไหนอ่ะ
กูได้ กูได้ยินเสียงคนตาย
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ฟุกไอ้เหี้ยอยู่ไหน
มาดักเกิดห้องสีเทากูเลย ไอ้เหี้ยกูโดนดักเกิดแบบนี้กูก็เล่นไม่ได้นะเนี่ย
เอามันอยู่หน้าเกิดอะ
แต่กูก็วิ่งไปแจกมัน กูเป็นตู้ ATM ไอ้เหี้ยรู้ไว้ที่นั่นคือตู้ ATM รู้ไว้ด้วย
กูหาสองอันแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
กูได้อันเดียว
สีดำอยู่
เหลือสีดำ
สีดำอยู่ที่กู
สีดำกับสีแดง
ลุยเลยไอ้เหี้ยแดงแดงอยู่กูไอ้เหี้ยไปแล้ว
ใช่ไหม
พี่นัทสีเทาอยู่นี่มาช่วยผมหน่อย
ช่วยเหี้ยอะไร
ดูทางให้ผมหน่อยผมเก็บสีเทาแป๊บ
ดูอยู่ดูอยู่ดูไม่ต้องกลัวผียังออกมาเลย
ไหนได้มาคะน้อง
กำลังเก็บกำลังเก็บ
เออเหลืออันเดียวสีแดง
เอ้า
สีแดงกูได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
แดงได้แล้ว
มาเร็วๆสีแดงกลับมากลับมาเร็วๆเลย
ผีมา ผีมาไอ้เหี้ย
ได้พี่ไปไปอยู่นี่พี่เทศผมอยู่หลังพี่แหละ
สีแดงยากสัตว์เลย
เออยากยากอยู่ผีมันอันนี้มันดักเราได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วของกูหลุดมือไอ้เหี้ย
อืม ก็ทางแม่งแบบ โคตรโคตรเคี้ยวมากเลยไอ้เหี้ยดูดิ
แล้วผีมันเร็วกว่าเราด้วยเหี้ยหลบไม่ได้ด้วยไม่มีที่หลบด้วย
ได้ได้แต่ว่า
จริงเหรอ
เออ
มันมีไม่ใช่เหรอมีตู้อยู่นะ
ไปต่อไอ้เหี้ยคือ
อ้าวมันซ่อนตู้ได้อะ
ไม่รู้ซ่อนได้ไหมแต่กูไม่เจออะแต่เอ้ยแต่กูเจอตู้อะ
นี่ไงก็ตู้อยู่นี่ไงแต่มันซ่อนยังไงอะมึงดูดิ เอาเดินเข้าไปอย่างนี้เลยอะ
อ้าวแอบไม่ได้เหรอ
มันจะมวยจะคุยอะไรก็มาไอ้เหี้ยไปแล้ว
มึง
โอ้
ได้สีแดงมายังเนี่ย
ได้แล้วเหรอ
ไหนอะ
นัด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 ยังไงเนี่ยมึงเนี่ย
ไปเอาสีเทาไหมไอ้เหี้ย
ฮะ
มันหมกมุ่นกับสีเทาจังวะกูงงจัง
ที่เทาได้แล้วไม่ใช่
ก็สีเทาก็คือประมาณนี้
สีเทาได้แล้วนี่ สีเทาได้แล้วนี่เหลือสีแดงสีเดียวอ่ะ
กูบอกกูเก็บอยู่สองโอ้
ก็พี่นั่นหมูได้
เหลือสีแดงอ่ะ
โหย
เนี่ยแล้วกูเก็บสีเทาได้อีกอ่ะไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรเอา
กูไม่ตายด้วย
หาสีแดงสีเดียวอ่ะหาสีแดงสีเดียวไปหาสีแดงสีเดียวตอนนี้เหลือคาสีแดง
กูเก่งไอ้เหี้ยกูเก่ง กูไม่มีวันตาย ดูดิกูเก็บสีเทาปุ๊บกูไม่ตายเลยผีไม่ไล่กู เฮ้ยเหี้ยเสียไปละ
ไป
เก็บเคียวได้กูว่านะจุดทรงกันอะ
ไหนเก็บยังไงอะ
ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
เก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย pickaxe ไอ้สัตว์
ไอ้เฮ้ยทางออกทางออกทางออก
ไปเข้าห้องออกไปกันดีกว่า
ง่ายว่ะ
โอ้
ง่ายว่ะเหี้ย
ง่าย
ชิว
กูตาย
เลยว่ะเฮ้ย
รอบ
ง่ายเกินอะไรวะนี่เกมอะไรเนี่ยโอ้
ชิวจัดอะเออ
ยโหง่ายง่ายมาก
ไอ้เหี้ยผีโคตรนูบเลย
ง่ายมากง่ายมากเลยเฮ้ยเอาหลบแล้วจบแล้วไป
จบแล้วเหรอ แล้ว
chapter 2
เมาข้าง
มันก็แค่ chapter หนึ่งไม่ใช่
ไป
chapter หนึ่ง
เมาข้างเมาข้างโหล
เออเมาข้างเมาข้างเหมือนกันไอ้เหี้ย
กูค้าง
ทำไงวะ